รวม Isuzu D-Max ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,400 บาท สองคันแรกกับแฝดพี่น้อง Isuzu D-Max All New 1.9L Blue Power Highlander นะคะ รถปี 2017 และรถปี 2021 ค่ะสำหรับรถปี 2017 นะคะ กระจังหน้าสวยๆ ดูดีแบบนี้ นอกจากนั้นเขามีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกให้ด้วย ที่สำคัญเขาได้ล้อแม็กแต่งเท่ๆ สีทองตัวนี้ขอบ 18 และที่เด็ดที่สุดก็คือมีสติกเกอร์แต่งคำว่า X Series ให้เลย บอกเลยว่าใครชอบสายเท่สายหล่อคันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ คันนี้มาในรูปแบบเปิดแคปได้ขึ้นลงก็ง่ายใช้งานก็สะดวกที่สำคัญเซ็ตเครื่องเสียงมาให้แบบเต็มๆ และเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆ เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญรถคันนี้มีใบการันตี 5 ดาวด้วยนะคะ ส่วนคันปี 2021 นะคะ ดีไซน์กระจังหน้าเป็นแบบใหม่เรียบร้อยแล้ว มีไฟตัดหมอกให้ด้วยที่สำคัญ ไฟตาเขาเป็นแบบ Daytime Running Light และที่สำคัญนะคะ คันนี้ล้อแม็กสวยใหม่มากๆ ขอบ 18 ที่สำคัญยางใหม่ๆกริบๆเลยค่ะ คันนี้ฟังก์ชันจัดมาให้แบบเน้นๆเลยค่ะ ตั้งแต่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รวมไปถึงเครื่องเสียงที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว มีระบบการนำทางมาให้แล้วในตัว และมีลำโพงรอบทิศทางมาให้ถึง 8 ตัว ถุงลมนิรภัยถึง 7 ลูก แล้วเบาะเป็นแบบโอบอุ้มคนขับและคนนั่งบอกเลยว่าคันนี้นั่งขับขี่สบายมากเลยค่ะ กับ Isuzu D-Max 2 คันนี้นะคะ ปี 2017 คันนี้มาในราคาเพียงแค่ 370,000 บาทเท่านั้น หรือเลือกผ่อนก็ 7,432 บาทค่ะ ส่วนรถปี 2021 ซ้ายมือนี้นะคะ มาในราคาเพียงแค่ 495,000 บาท หรือถ้าจะเลือกแบบฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ คันนี้ 9,342 บาทค่ะ และคันสุดท้ายนะคะ เด็ดไม่แพ้กันเลยสำหรับ Isuzu D-Max All New 2.5 Z X Series คันนี้ปี 2013 นะคะ กระจังหน้าสวยๆ เท่ๆ แบบนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญคำว่า X Series เขามีสเกิร์ตแต่งให้ทางด้านหน้าและด้านหลัง และที่สำคัญเขามีสติกเกอร์แต่งที่ฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงหลัง รวมไปถึงมีล้อแม็กแต่งเท่ๆ แบบนี้ เป็นล้อแม็กขอบ 20 บอกเลยว่าคันนี้สวยหล่อสุดๆ ไปเลยค่ะ คันนี้ไม่ชมไม่ได้เลยนะคะ กับเบาะ two-tone 2สีสวยๆ แบบนี้ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนเครื่องเสียงจัดเต็ม และมาในกุญแจรีโมทสตาร์ทแบบนี้เลยค่ะ โดย Isuzu D-Max สีดำคันนี้นะคะ มาในราคาสบายกระเป๋ามากๆ เพียงแค่ 320,000 บาทเท่านั้น หรือใครอยากจะเลือกเป็นเงินผ่อนนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง 6,478 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าใครอยากได้สายเท่ๆหล่อๆ ราคาคุ้มๆ ต้องเป็นคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าค่างวดที่แจ้งไปทั้ง 3 คันเป็นค่างวดแบบคงที่ตลอดสัญญา เราฟรีประกันอุบัติเหตุให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ฟรีประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าด้วยไม่มีบวกเพิ่มแล้ว ใครที่กำลังมองหา Isuzu D-Max All New ตัวสูงไว้ใช้นะคะ แนะนำรีบพิมพ์มาเลยหรือรีบคอมเมนต์มาเลย ใครถูกใจคันไหนโทรมาติดต่อได้เลยนะคะ